โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย
สวัสดีครับพี่น้อง
เริ่มเดินไป พร้อมกั
ผม
น
พล ต.ต.วิชัย สังข์ประไพ เขตหลักสี่ครับ ก่อนจะพูดอะไรไป ขอฝากวิชัยไว้ในอ้อมใจสักคนหนึ่งครับ ผมอยากจะเรียนพี่น้องว่า และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ขอให้เชื่อมั่น พรรคประชาธิปัตย์ครับ ขอให้เชื่อมั่น นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ครับ นอกจาก จะให้เชื่อมั่นแล้ว พวกเราต้องทำให้นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปครับ และที่สุด ต้องเชื่อมั่นผมด้วยครับ ผม ในฐานะตำรวจเก่า ผมจะดำเนินการกับ ยาเสพติดให้สิ้นซากครับ โดยใช้นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์คือตาต่อตาฟันต่อฟันครับ ขณะนี้บ้านเมืองของเราเต็มไปด้วยการทุจริตครับ ผมจะอาสา ลุยปราบทุจริตทุนเทาทั้งหมดครับ เมื่อทำเสร็จแล้ว สังคมไทย เมืองไทยต้องมีความสุขครับดังนั้นขอให้เลือก พรรคประชาธิปัตย์ทั้งพรรคทั้งคนครับสวัสดีครับ